ตามอย่าเกยขึ้นมา นี่นะคะทุกคน ได้ทำการไปคนมาแล้วนะ แล้วก็จะคน
ใส่เกลือไหม
ไม่ต้องใส่แล้วน้ำตาล
ใส่น้ำตาลอีกไหม
ไม่ใส่แล้ว มันเป็นแบบนี้ทุกคนเห็นไหม มันเหมือนเลย นี่นะคะทุกคน
แล้วก็เราก็ตบต่อไปใส่โดราดารากันนะกระตอมแล้ว
ทุกคน เดี๋ยวเราจะไปทำการแช่ช่องฟิตกันนะ ไปดูกัน แช่ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ หรือว่าประมาณสิบนาทีหรือสิบห้านาทีไม่รู้จะได้จริงๆไหมเดี๋ยวไปดูกัน นี่ทุกคน ตู้เย็นแล้วก็เป็นอย่างนี้เลยนะ เราก็จะไปแช่ข้างในนี้เลย น้องฟ้ายา
จะเล่น
เดี๋ยวให้เล่นถ่ายคลิปอยู่
นี่ก็จะสตรี
นี่นะคะ คนบ๊ายบายเดี๋ยวค่อยไปเจอกัน อี พี หน้านะ บ๊ายบายไหนเต้นสิ